จุดกำเนิดใหม่แห่งการขับเคลื่อน ล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยี Flow Forming ล้อแม็กเวนอมจากเลนโซ เบา แกร่ง ยกระดับสู่มาตรฐานใหม่ของการขับเคลื่อน Lenso Unique Your Drive.
ช่วง Max Drive
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
สวัสดีครับ ผมเบิร์ดเอ็กเค พลังชนพัทยา Cosmic Drift Team ครับผม ก็ทุกอย่างที่ว่ามันเป็นมาตรฐานสากลมากเลยครับ ทั้งกรรมการญี่ปุ่นเนี่ย กรรมการญี่ปุ่นทั้งสองท่านคือมิมุระกับอุเอโนะซังนะครับ ก็ ถือว่าเป็นรายการที่ ยิ่งใหญ่แห่งปีนะครับของ Thailand Drift Series สองพันสิบสี่ ลายสนามผมคิดว่าไม่ยากนะครับ แล้วก็ไม่ง่ายด้วย มัน มันมีมันมีช่วงจุดยากอะครับ จุดยากก็จะมีหน้าเวทีนะครับ ที่ก่อนถึงหน้าเวทีกรรมการเนี่ย เราจะต้องให้ท้ายชิดกับกำแพงไปอะครับ คิดว่ายากครับ มันเป็นสไตล์ของ ดี วัน นะครับ เพราะกรรมการพวกนี้มาจาก ดี วัน หมดเลยครับผม ผมว่านักแข่งที่น่ากลัวที่สุดในตอนนี้นะครับ ผมยกให้เป็นทุกคันเลย เพราะว่าแต่ละคันเนี่ยตั้งใจฝึกฝนแล้วก็ทำรถมาได้เต็มมากเลยครับ ดูแล้ววงการเมืองไทยเนี่ยพัฒนาเร็วมากๆเลย เพราะว่าทุกคนตั้งใจซ้อมและตั้งใจแข่งครับผม ที ดี เอส ทั้งสามสนามนะครับ สนามแรกก็จะเป็นสนามกีฬาในร่มเมืองพัทยานะครับ แล้วก็สนามที่สองเนี่ยตั้งไว้ว่าจะเป็นสนามนี้แต่เราจะขยายสนามเพิ่มมากขึ้น สนามที่สามเนี่ยนะครับ เราจะไปแข่งกันที่สนามใหม่ ซึ่งอยู่หลังอินดอร์สเตเดียมเนี่ยครับ ยังไงเบิร์ตขอฝากติดตามชมหรือว่าติดตามเชียร์พลังชน Drift Team ของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โยนมาเต็มโอ้ ดูดีดูดูดีดูดี รถคันนี้ทีมยูไทยให้การสนับสนุนครับแม่ ถือว่าน้ำมือสปอนเซอร์ในตัวเขาแต่ว่าไอ้ส่วนลบส่วนลดในการซื้อทำได้ดี
สวัสดีครับผมปรวนากิจตันโสพลครับฉายาในวงการก็เพื่อนๆเรียกจิ๊บไข่เขียวครับ ใช้รถเซฟิโล เอ สามสิบเอ็ด หน้า อาร์ สามสิบสอง ครับเครื่อง สอง เจ แซด หกร้อยแรงม้าครับสังกัดผมจิ๊บ อี อาร์ ดี เอ็ม จินยูไทยครับ สำหรับลายสนามนะครับผมว่า อาจจะดู ดูเหมือนง่ายแต่ก็ไม่ง่ายครับคือมันกว้างอยู่มันกว้างฮะแล้วมีช่วงที่พลิกรถจังหวะ จังหวะเร็วๆอะไรประมาณเนี้ย คือถ้าไม่มีประสบการณ์ผมว่าก็น่าจะยากอยู่ฮะ เพราะลายมันใช้ speed นะฮะสำหรับผมนะน่าจะเป็นโค้งแรกเลยครับจังหวะโยนโค้งแรกเข้าหากำแพงเพราะเราต้องมาด้วย speed แล้วก็ เข้าไปใกล้กับ barrier ให้มากที่สุดนะฮะ กรรมการก็ต้องการอย่างนั้น นักแข่งที่น่ากลัวที่สุดใน class B แหละครับสำหรับผมก็น่าจะเป็นคุณเบิร์ต เอส เค ครับ เพราะว่าเขาชั่วโมงนี้เขาขับดีมากเร็วด้วย ทีมงานเขาพร้อมด้วยทุกอย่าง perfect ยังไงก็ฝากติดตามเชียร์ผมจิ๊บไข่เขียว อี อาร์ ดี เอ็ม จินยูไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับผมนุนรชัยเจรวนนท์นะครับจาก True Vision Drift Team ครับ
Banner ไว้รอบสนามเรียนเชิญเลยนะครับ เดี๋ยวระหว่าง การ qualify และ battle ก็ไม่อนุญาตให้ลงไปทำนะครับ
ตอนนี้ก็ ขับรถอ่าคันนี้นะครับ Nissan สองร้อยเอส
เราต้องการ run คิวครับอ่า
เอ็กซ์นะครับเครื่อง สองเจชุดแต่ง
เพราะว่า
Rocket Bunny ครับ
วันนี้เรื่องประเทศ
อ่าสำหรับงานที
ฝากทีมงานของ
ดี เอส นะครับคราวนี้ก็เป็นสนามแรกนะครับ
พีพีด้วยจ้ะ พี่ขอรายชื่อสปอนเซอร์ทั้งหมดมาให้พี่หน่อยเด้อ
อ่าสำหรับสนามแรกเนี่ยถือว่าจัดการได้ดีมาก
อ่าแล้วอย่าลืมนะครับจุดสปอนเซอร์มาตั้งให้ผมด้วยนะครับด่วนนะครับโอ้ครับ
นะครับ อ่ามีเวลาให้นักแข่งซ้อมทุกอย่างอ่าค่อนข้างตรงเวลาอ่าการจัดการเขา
เมื่อวันก่อนทำไมกูเพิ่งโดนไปสามหมื่นสองค่าจะรู้สิค่าอะไรครับ
ดีมากนะครับ ในการเรื่องของการซ้อมอันนี้ขอชมเชยเลยนะครับ <laughs> ลายสนามนะครับก็เหมือนที่ผมซ้อมประจำอยู่แล้ว
ค่าดูดบุหรี่
แต่ว่าย่อขนาดลง
โดนไปแล้วเมื่อวานก่อน
ครับ ก็จุดที่ยากสำหรับตัวผมเองก็คือเป็นเรื่องของการออกตัว
ใช้คำนี้แล้วกัน
ครับผม เพราะว่าช่วงมันสั้นแล้ว
คือพี่กรณ์เขามีกฎกับภรรยาเขา
ผม ได้ขับรถ
ทำอะไรก็ได้อย่าให้กูจับได้
ขับหลังเนี่ย
สองพันครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองสี่พันแปดพันหมื่นหกสามหมื่นสอง
ปีแรก ก็เลยยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่กับการออกตัวครับ apex ที่ยากที่สุดใช่ไหมครับ
กูก็รออยู่
น่าจะเป็น apex
พี่นุ้ยพี่นุ้ยครับ
ที่สองครับ apex ที่สองเนี่ย
กลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว อะไรนะไอ้บออัดวิดีโอไว้อัดเสียงไว้อ๋อโอเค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 วิจัยคุณเดี๋ยวก็จะให้วิจัยคุณตกงาน
จะต้องมีการชะลอถ้าเข้าถ้าเข้าผิดลายลายต่อไปก็จะผิดเลย ใช่ครับ ก็ตอนนี้รถอยู่ในสภาพพร้อมทุกอย่างนะครับ
เร่งเลยเร่งเลยก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันสำหรับคลาส B นะครับเพื่อให้เพื่อนๆที่วันนี้มาแล้วเสียตังค์เข้ามาดูแล้วนะครับแต่เราทราบกันว่าเรามีแข่งสองวัน
แล้วก็ หนูก็มาซ้อมตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ก็ได้ได้ ลองลายที่ สนามปทุมไปบ้างครับสนามเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อเตรียมพร้อม
ครับผมขึ้นโพเดียม class B ในงานนี้ครับ
ก็สำหรับสนามนี้นะครับก็ช่วยติดตามเชียร์นุทูชั่นดิฟทีมด้วยนะครับ
จะเป็นผู้ชายนัก drift หรือเป็นสาวนัก
ยังไงจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ
drift ที่ได้ก้าวขาขึ้นโพเดียม
รับรองมาแน่นอนครับขอบคุณครับ
รับถ้วยครั้งแรกในชีวิตเก้า
ครับ
สวัสดีครับ ผมเปียว เอเนออส Infinity View พลังชน Drift Team นะครับผม วันนี้มาพร้อมกับสกายไลน์คู่ใจคันเดิม อาร์ สามสิบสอง สีส้มคันนี้นะครับ ที่ใช้แข่งมาโดยตลอดรักมาก คิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องงานแข่ง ที ดี เอส ครั้งนี้ใช่ไหมครับ ผมคิดว่ามันก็ จัดได้ค่อนข้างอลังการดีเหมือนกันนะครับ ก็มาตรฐานก็ถือว่าใช้ได้ลายสนามผมว่าขี่สนุกขี่มันนะครับ แล้วก็จะมีลายแบบว่าโค้งยาวก็ค่อนข้างจะสนุก แล้วก็จะมาแบบว่าช่วงพลิกก่อนกลับก่อนเข้าเส้นเงี้ย ใครพลิกเร็วก็ผมว่าท่าทางจะมันเหมือนกันลุ้นดีครับ ใครไวกว่าได้เปรียบ การวางแผน ก่อนแข่งใช่ไหมครับ ผมก็ได้มีการมาซ้อม มาซ้อมมาเตรียมตัวอะไรเงี้ยครับผมปรับปรับตัวให้แบบว่าหายตื่นเต้นกับการแข่งขันหน่อยอะไรเงี้ยครับผมได้ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายอะไรเงี้ยเตรียมความพร้อมเตรียมร่างกายเตรียมรถอะไรทุกอย่างเซตให้พร้อมครับผม <laughs> คลาสเดียวกันเหรอครับที่น่ากลัวเหรอครับ ก็น่ากลัวทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับแต่เราก็ต้องเต็มที่เราไม่ยอมแน่นอนเราเสียเงินเสียยางมาแล้วเราเต็มที่สู้แน่นอนครับ
ก็ผมนะครับจันทวัฒน์หัสกิจนะครับ ชื่อเล่นชื่อหนิงนะครับ อยู่ทีม Kenda and Infinity View ก็ ใช้รถ สองร้อย เอส เอ็กซ์ กันที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับสำหรับลายสนามนะครับลายสนามนี่ก็ เอ่อจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะครับแต่สิ่งที่ยากเนี่ยคือ กรรมการญี่ปุ่นเนี่ยกำหนดให้เราต้องไปเก็บ apex มันเลยยากตรงนี้นะครับนักแข่งหลายๆคนเนี่ยก็ก็ก็ขับกันได้นะครับแต่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่ คณะกรรมการญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้กำหนดลายตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างยาก มันก็เลยทำให้แบบว่าตรงนี้เป็นจุดที่ไฮไลท์ของสนามเป็นลายตรงนี้จริงๆจุดเก็บ apex ตูดแรกนะครับ ยากที่สุดเลยเพราะเนื่องจากว่า หนึ่งมันต้องสัก speed ด้วย speed ปุ๊บต้องมาเก็บลายต้องมาเก็บที่ที่ apex ซึ่งลายตรงนี้ จริงๆญี่ปุ่นเนี่ยทำให้ยากขึ้นเองเก็บ apex หน้าก็ก็หลุดหลาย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 คนนะครับส่วนผมเองก็ก็ก็พยายามที่จะทำให้ให้ได้ลายที่สุดนะครับ สำหรับงานนี้บอกตรงๆน่ากลัวหลายหลายคนเลยทีเดียวนะครับหลายคนเลยแล้วหลายทีมด้วยนะครับเมื่อกี้ผมแอบไป นั่งเลงดูว่าคนไหนโอ้โหทุกคนขับได้หมดงานนี้ทุกคนขับได้หมดนะครับก็น่ากลัวหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับฝากทุกๆคนนะครับเอากำลังใจเชียร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ทีมผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ